ก็คือมีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ลิฟต์ในเพนท์เฮาส์มี
อืมอืม
sport car เสื้อผ้าดีไซเนอร์ของแบรนด์อะไรอยากได้อะไรเราซื้อเรามีไลฟ์สไตล์ส่งเงินกลับบ้านให้ แม่เดือนละสองแสน
ว้าว
แล้วอยู่มาวันหนึ่ง โดนตำรวจจับศาลตัดสินจำคุกหกเดือน กูผิดตรงไหน
เอาง่ายๆเมียฝรั่งใช่ป่ะ
อืม
มันก็เริ่มจากการมีผัวฝรั่งตัวเองมามีผัวฝรั่งมาอยู่ต่างประเทศในนานแค่ไหนล่ะเราเริ่มจากตรงไหน
ใช่ นานมากก็คือตั้งแต่เด็กเนาะตั้งแต่เด็กแล้วแคทไม่อยากอยู่เมืองไทยไม่อยากอยู่เมืองไทยเลยกูต้องหาผัวฝรั่งให้ได้แต่ไม่รู้ทำไมอยากได้ผัวฝรั่งก็ต้องอยากหาผัวฝรั่งให้ได้ก็คือโอ้ย
มันเป็น มันเป็น มันเป็นดรีม
ใช่มันเป็น dream แล้วก็คิดว่าหญ้ามันจะมันจะเขียวอีกฝั่งหนึ่งหญ้ามันจะเขียวอีกฝั่งหนึ่งต้องมีผัวฝรั่งอย่างเงี้ยใช่ปะล่ะอายุสิบหกปีเราก็ไปทำงานที่ร้านอาหารเนาะ
เออ เขียวย่าเขียว อืม อืม
มันก็มีฝรั่งก็มาแล้วเขาก็มองเราเออดมๆมองๆก็เออไอไอคนที่เขารู้จักกันเขาก็ส่งเสริมไปสิไปสิมึงจะได้ออกจากนี่ใช่ป่ะเออเราก็เอาตอนนั้นแค่อายุสิบหกก็ตกลงปรงใจกับผู้ชายคนนี้ว่าจะเป็นแฟนกันติดต่อไปมาหาสื่อกันเขาก็มาไปมาเอ่อประเทศไทยอยู่ประมาณสองรอบจนกว่าแคทจะอายุสิบเจ็ดปีสิบเจ็ดปีรอแต่งงานกันพ่อแม่ก็มาเซ็นให้โอเคยกให้เขาเลย
เออ เออเออ อืมอืมอืม อืม เออ <laughs> สดสดซิงซิงโอ้ยเออ
เออสิบเจ็ดปีก็ยกให้เข้าไปเลยโอเคแล้วก็
อืม อืม
อ่าแล้วแคทก็เริ่มท้องตอนสิบแปดก็เออขอวีซ่ามาประเทศอังกฤษก็ผ่าน
คือตัวเองเอ่อเจอแฟนที่เมืองไทยคนอังกฤษไปอยู่ที่ไทยแต่งงานกันแล้วมีท้องแล้วก็เลยขอวีซ่าตามสามีมาที่อังกฤษอืม
ใช่ เออ ก็ ว่ามาจานหน่อย ใช่ค่ะ
โอเค
มาเราก็คิดว่าจะดีโอ้มาสภาพนี่อยู่ไม่ได้เลยยิ่งกว่า <laughs> หนักกว่าอยู่เมืองไทยอีกทีเนี้ยโอ้ดูแลเราไม่ดีเลยก็คือเขาทั้งติดยาติดเหล้าติดสารพัดดูแลเราไม่ดีคือจะปล่อยให้เรากับลูกอยู่อยู่บ้านตลอดเวลาไม่มีไม่มีความเป็นพ่อไม่มีความเป็นสามีไม่มี
เออเออ อืมอืม อืมอืมอืม
อะไรสักอย่างจนเราท้อเราก็คิดว่าโอ้โหมาทำไมเนี่ยอยู่บ้านเมืองเราก็ดีอยู่แล้วสะดวกสบายอยู่แล้วทำไมเอาตัวเองมาลำบากก็ลำบากอยู่อยู่อย่างนั้นอ่ะสองปีก็คิดว่าโอ้ไม่ไหวแล้วต้องหาทางหนีออกจากนี่แน่นอนเพราะมันไม่มีอนาคตเรามองไม่เห็นอนาคตเลยจะเอาลูกมาลำบากเนี่ยเราไม่เอาอ่ะ เราออกไปสู้ข้างนอกแยกกับผู้ชายคนนี้เราทำได้ดีกว่าเขาและเลี้ยงลูกได้ดีกว่าเขาเออก็ตัดสินใจปลดมันเลยว่าขอซื้อตั๋วเครื่องบินกลับบ้านเขาก็ซื้อตั๋วเครื่องบินกลับบ้านให้เขาเขาเพราะเขาคิดว่าเราจะไปเที่ยว
อืม เออ เออ อืมอืมอืม
แค่ไปเที่ยวใช่
อืมอืม
สามเดือนก็บอกว่าเขาไปสามเดือน นั่นก็กลับไปแล้วโอ้ได้ตั๋วเครื่องบินโอ้กูไม่กลับมาหรอกไม่อย่าหวังอย่าเห็นหน้ากูนะกูไม่กลับมาหรอกก็ไปแล้วก็นั่น
เออ
ช่วงที่ไปอยู่เมืองไทยสามเดือนเขาก็โทรง้อให้กลับมาด้วยความที่ว่าเราจดทะเบียนกับเขาแล้วเราอยากหย่าเพราะถ้าไม่หย่ามันจะมีพันธะแล้วเราไปไหนไม่ได้ใช่ไหมถ้าเราอยากไปประเทศอื่นเราก็ไปไม่ได้เออก็ตัดสินใจกลับมาอังกฤษแล้วมาขอหย่ากับเขาแต่ด้วยความสงสารแล้วเราก็ยังสงสารลูกอยู่
อืมอืม อืมอืม
ก็อยู่ต่อไปสักสักพักหนึ่ง
อืม
คนที่มันนิสัยมันไม่เปลี่ยนหรอกไม่ไหวแล้วช่วงที่อยู่เมืองไทยเราก็รู้จัก คนคนกลุ่มหนึ่งเราก็มี connection เราก็เลยบอกว่าอยู่ตรงนี้ไม่ได้อะซื้อตั๋วเครื่องบินให้หน่อยซื้ออะไรให้หน่อยเขาก็ซื้อตั๋วเครื่องบิน
อืมอืม เพราะว่าสังคมต่างประเทศเนี่ยถึงมาครั้งแรกก็ไม่ประสบความสำเร็จคือมีความรู้สึก disappointed กับสามี
อืม
แต่ก็ไม่ได้แปลว่าที่จะหยุดความฝันที่จะมามีชีวิตที่ดีในต่างแดน
ใช่
เพราะว่าสังคมไทยเราเลือกแล้วว่าไม่น่าจะเหมาะกับเราอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
สังคมต่างประเทศดีกว่าก็เลยติดต่อกับคนกลุ่มนั้นอ่ะให้เขาพาตัวเองเนี่ยพาช่องทางพาโอกาสกลับมา
โวย อืม
ในประเทศอังกฤษอีกครั้งหนึ่งเมืองไหนที่ตัวเองอยู่
อยู่เวลส์อยู่เล็กซัมอยู่เล็กซัม
อยู่เวลส์ เล็กซัม เวลส์อย่างที่บอกว่าภาษาก็แตกต่างจากภาษาอังกฤษอยู่นะ
แตกต่างแตกต่างก็คือคนเวลส์คนเวลรุ่นเก่าๆเนาะยี่สิบยี่สิบสามสิบปีที่แล้ว
อนุรักษ์นิยม
ใช่เป็นคนที่อนุรักษ์นิยมเขาไม่ welcome คนข้างนอกที่แหละแคทโดนหนักมากไปอยู่ที่บ้านเมืองเขาโดนหนักมาก
ค่ะ อืม
เออเดินตามถนนเนี่ยไข่ลอยมาใส่หัวเลยนะ
โอ้ <laughs> ขนาดนั้นก็ยังไม่วายที่จะมองเห็นหญ้าเขียวนะคะทุกคนเขามีแว่นแว่นสายตาค่ะแว่นแว่นกันแดดสีเขียวเขาเลยเห็นหญ้าเขียวเต็มไปหมดดังนั้นความหวังที่จะมีชีวิตใหม่ถ้าคนนี้ไม่ใช่กูก็ไปหาที่อยู่สิ่งแวดล้อมใหม่
ใช่
อาจจะมีคนที่มาเห็นคุณค่าแล้วทำให้เราเติบโตเห็นหญ้าเขียวได้จริงๆอย่างนั้นถูกไหม
อืม ใช่ค่ะ
อืมหลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็ไปเอาลูกกลับเมืองไทยก็กลับเมืองไทยได้ประมาณ แปดเก้าเดือนแล้วมันคิดว่าโอ้เมืองไทยอ่ะเพราะเราเราใช้ไลฟ์สไตล์ที่มันอยู่ในประเทศอังกฤษแล้วเราก็ซึมซับวัฒนธรรมเขาการใช้ชีวิต mindset
มันจะรู้สึกว่า matching กับไลฟ์สไตล์ของเรามากกว่าอืม
เออ ใช่เพราะแคทเป็นคนที่แบบ introvert
อืมอืม
เออชอบอยู่โดดๆเดี่ยวๆอย่างเงี้ยมันอยู่ได้เออแล้วไปอยู่เมืองไทยมันมันความคิดมันไม่เหมือนกันมันย้อนแย้งก็เลยไปอยู่เก้าเดือนก็ไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ได้แล้วก็คือไปรู้จักกับเพื่อนก็ให้เพื่อนพากลับมาแต่เอาลูกไว้ที่เมืองไทยเดี๋ยวเรา
อืมอืมอืม อืมอืม อืม
สร้างฐานะได้สร้างอะไรแล้วเดี๋ยวกลับมาเอาลูกก็กลับมาครั้งนี้ไปเพื่อนอ่ะช่วยให้ไปอยู่ที่สกอตแลนด์เพราะเรามาแล้วคือเราไม่รู้
อืม
เราถึงจะเราจะมีวีซ่าแต่เราไม่รู้ว่าเราจะไปทำงานอะไรไปอยู่ที่ไหน
อืม เวล กับสกอตแลนด์ต่างกันอย่างไรก็ไม่รู้ในตอนนั้นเพราะว่า
ไม่รู้
เมื่อก่อนสมัยนี่กี่ปีแล้วนะ
โอ้ยยี่สิบเจ็ดปีแล้วพี่
ยี่สิบเจ็ดปีโซเชียลมันไม่ได้มี TikTok ให้ไถให้
ไม่มีอะไร
feed หาอย่างนี้ใช่ไหมว่าประชากรเท่าไหร่ภาษาวัฒนธรรมไม่รู้
ไม่มี อืม
ก็คือเอาง่ายๆตาบอดไม่กลัวเสือมองเห็นอย่างเดียวในจินตนาภาพว่ามันมีหญ้าเขียวตรงนั้นจากเวลไปสกอตแลนด์โอ้โหหนักเข้าไปอีกสกอตคุยรู้เรื่องเหรอทีเนี้ย
เออ ก็ไม่รู้เรื่องแรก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 ๆก็ไม่รู้เรื่องอะค่ะก็เดาเอางูปลาปลานั่นแหละแต่โอ้แต่คนสกอตแลนด์บอกเลย
<laughs> เออ อืม เออ
มิตรภาพเนี่ยดีมากไปอยู่แรกๆ friendly feel welcome มากคือเขาดูแลเราดีมากถึงจะเป็นคนต่างบ้านต่างเมืองเขาหน้ามือหลังมือเลยกับเวลตอนแรกๆอ่ะก็ไม่รู้หรอกเพื่อนพาไปใช่ไปไปอยู่บ้านเพื่อนพอไปอยู่บ้านเพื่อนก็ออกไปเที่ยวอย่างเงี้ยบอกว่าอยากทำงานแล้วนะเพราะ
friendly เนาะ welcome อืม อืมอืม
เราจะมานั่งกินนอนกินฟรีๆไม่ได้อยากทำงานแล้วก็คือเขาบอกว่าเดี๋ยวพาไปเที่ยวก็ไปดู
อืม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 
nightlife night style ของที่นี่เราเห็นแล้วว่าเออเราน่าจะทำได้นะมันเป็นผับใช่ไหมล่ะก็เข้าไปถาม
เออ
doorman เขาบอกเขาว่าอยากมาทำงานอยากหางานทำเขาก็บอกว่ารออยู่นี่ก่อนเดี๋ยวไปเรียกผู้จัดการมาให้
เออ
ใช่ไหมก็ไปเรียกผู้จัดการมา เขาก็มาคุยกันเขาก็ถามพอเข้าไปแล้วมันไม่ใช่ผับเอาได้ไหมเนี่ย
ได้พูดเลย
เออ มันเป็นอาโกโก้บาร์
ก็มีมี moment นะคะมี moment เออ
เออมัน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 เป็นอาโกโก้บาร์ที่มันไม่ใช่เหมือนอาโกบาร์อาโกโก้บาร์ที่เมืองไทยมันจะเป็นแตกต่างกันมากเพราะอาโกโก้ที่นี่ผู้ชายจับต้องผู้หญิงไม่ได้ไม่มีการนอนกับผู้ชายไม่มีการนั่นกับผู้ชาย
เออเออ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ ที่เนี่ยเขาจะเรียกว่าอะไรนะ table dance
เออ table dance หรือเขาเรียก lap dancing
หรือเปล่า lap dancing ใช่ไหม
เออ lap dancing สมัยก่อนนี่บูมมากเอ่อยี่สิบสามยี่สิบสี่ปีสิ
ได้ยินข่าวเหมือนกันเขาบอกว่าดูแต่ตามืออย่าต้องมัน
มือจับจับมือเดจอบถ้าจับปุ๊บอะกำปั้นเลยค่ะ <laughs> เลย
ใช่ไหมอืออือ
ไม่เพราะเขาจับปุ๊บแล้วเราไปบอก doorman เนี่ย doorman ลากตัวออกเลยเออ
อืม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 
ก็คือพวก doorman เขาจะปกป้องมีหน้าที่ปกป้องผู้หญิงในนั้น
อืมอืม
เออ
ก็เลยกลายไปเป็น นางเอก
ก็ไปเป็นแดนเซอร์ก็
อือฮึ
ยุคนั้นยุคเมื่อยี่สิบสาม
ค่ะ
ยี่สิบสี่ มันมีคนไทยคนเดียวคือแคทคนเดียวอยู่ในนั้นเราก็เลยเป็น
เออเออเออ
favorite ของทุกคนเพราะ
ค่ะ
ไม่มีคนไทย <laughs> ไม่มีคนไทยไม่มีคนไทยแล้วเราเป็นที่แบบว่าแปลกหูแปลกตาอุ้ย
โอ้เออ เออ อืมอืมกลายเป็น beautiful dancer ไปเลยคราวนี้โอเค
เอ อใช่ค่ะก็เออก็
ทีนี้ก็หลังจากนั้นดูเหมือนว่าดีไหมนั่น
ดีไลฟ์สไตล์เนี่ยแบบโหเมื่อสมัยก่อนก็ ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้ว
อืม
ค่าแรงแค่ สาม ปอนด์
อืม
ค่าแรง สาม ปอนด์ใช่ไหมและแคทเป็นนักแดนเซอร์แคทได้
เออเออ
ยี่สิบ ปอนด์
เออต่อชั่วโมง
ต่อไม้ต่อ สาม นาที
what what what
สาม นาทีได้ ยี่สิบปอนด์
แล้วขึ้นมาเต้นนี่สามนาทีเองเหรอ
เพลงหนึ่งอ่ะก็เพลงหนึ่ง
เอาเหรอเออเออฉันก็ลืม <laughs> โอเค
เออเวลาเวลาเราไปเต้นอ่ะเพลงหนึ่งเราก็จะได้
อืมอืม
ยี่สิบ ปอนด์ใช่นะ
อืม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 
เออแล้วแล้วคืนหนึ่งอ่ะเต้นแคทเต้นอ่ะ กี่ร้อยเพลง
อืม
เออแล้วผู้ชายมีผู้ชายมาอยากให้เราไปเต้นต่อหน้าเขาอ่ะกี่คน
อืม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 
นั่นแหละมันมันก็คือชีวิตช่วงนั้นอ่ะคือบูมมากก็คือมีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ลิฟต์ในเพนท์เฮาส์มี
อืมอืม
sport car เสื้อผ้าดีไซเนอร์ของแบรนด์อะไรอยากได้อะไรเราซื้อเรามีไลฟ์สไตล์เอาอยู่ได้ก็ทำงานอยู่ตรงนั้นมาประมาณสิบห้าปี
อืมอืม ว้าว
สิบ สิบห้าปีตรงนั้น
เศรษฐีเลยด้วยนั่นน่ะช่วงนั้นหนึ่งปอนด์แลกได้เจ็ดสิบห้าบาทเจ็ดสิบหรือเจ็ดสิบห้าประมาณนี้
เงิน เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า บาทอยู่ช่วงนั้น
อืมอืม
ก็สามารถส่งเงินกลับบ้านให้แม่เดือนละเดือนละสองแสน
ว้าว
สองแสนได้เออ
อืมอืม
เยอะ สมัยก่อนเยอะนะ <laughs> ไม่
เออเยอะมาก
เยอะมากเยอะมาก
เออเออสิบห้าปีเลยใช่ไหมใน period ตรงนั้นช่วงเวลานั้นอืมอืม
ช่วงสิบห้าปีใน period ตรงนั้นแต่แคทคือเป็นคนที่รักเรียน
อืม
เป็นคนที่รักเรียนคือช่วงช่วงที่เจอนั้นทำงานนะมันจะมีช่วงมันก็จะมี pattern ที่มีความสุขมีความเศร้านั่นแหละ
อืม
ก็คือความเศร้าที่แคท เอาลูกไปทิ้งไว้ที่เมืองไทยกับแม่แล้วทำงานอยู่ได้ประมาณปีปีกว่า
เมืองไทย อืมอืม
แล้วอยู่มาวันหนึ่ง ไม่อยากพูดเลย
พูดได้ก็พูดนะแต่ว่าถ้าเกิดถ้าพูดได้มันจะเป็นอุทาหรณ์ให้คนไทยหลายคนเพราะว่าการที่เราจะมาขุดทองในต่างประเทศเนี่ยเราต้องมีอุปกรณ์ชนิดใด
เออ
แล้วเราต้องเตรียมภาชนะชนิดใดอุปกรณ์ไม่พอภาชนะคือใจของเราเนี่ยแหละที่เข้มแข็งมี mindset ดีๆเนี่ยเราเตรียมพร้อมกันหรือยังแล้วอุปกรณ์ที่ว่าเนี่ยก็คือความรู้ที่เราจะไปขุดแล้วเรารอบรู้รอบคอบพอหรือยัง หากแคทพูดได้พูด พูดไม่ได้ไม่ต้องพูด เราตัดคลิปไปเลย skip ผ่านไป มาดูปัจจุบันแคทมีคุณค่าแค่ไหน แค่นี้ก็งดงามแล้ว แต่ถ้าพูดได้เนี่ย
อืม
มันจะเป็นอุทาหรณ์ให้ใครอีกหลายคน นี่คือเรื่องจริงของชีวิตไม่ใช่เรื่องแต่ง
อืม
เราไม่ได้ make เราก็มานั่งคุยกันตรงนี้เลยค่ะ
อืมไม่ก็คือตอนที่แคทเลิกเลิกกับแฟนสามีคนเก่าเนาะด้วยความที่เราไม่รู้ก็เป็นเหมือนกับคนอีกหลายคนที่คนไทยที่มาอยู่นี่ด้วยความที่ไม่รู้ไม่ได้รู้ภาษาไม่ได้รู้กฎเกณฑ์ไม่ได้รู้กฎหมายของที่นี่ก็คิดว่าโอ้ความความสัมพันธ์สามีภรรยามันจบลงแล้วถ้าเราเลิกกันฉันก็เอาลูกไป
อืม
คุณก็ไปหาใหม่สิไปมีครอบครัวใหม่สิฉันจะเอาลูกไปฉันจะดูแลลูกเองเราคิดว่าเราดูแลลูกได้
อืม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 
เราก็ออกไป
เมืองไทยก็อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ก็อย่างนั้นเราก็คิดว่ามันจะเป็นเหมือนกันแต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ก็คือแคทเอาลูกออกไปตามกฎหมายที่นี่นะถ้าพ่อเขาไม่ยินยอมที่ไหนก็เหมือนกันไม่ใช่ที่อังกฤษถ้าพ่อเขาไม่มียินยอมพ่อสามารถแจ้งจับแม่ได้
อืม เออ เออ อืม อืม
ฐานลักพาตัวลูก
โอ้
แคทโดนคดีนั้น
อันนี้อันนี้คือคดี
คดีอาญาเลย
คดีนี้คืออาอาญาเลยนะอืม
เป็นคดีอาญาและติดตัวแคทมาจนถึงทุกวันเนี่ย
อืมอืม
ถ้าเข้าไปใน ดี บี เอส เพราะเวลาแคททำงาน care เนาะเราทำงาน care หรือจะเป็นพยาบาลหรือจะเป็นอะไรก็ได้ถ้าทำงานให้กับรัฐบาลเขาจะเช็คเลยว่าเรามีประวัติอาชญากรไหมมันขึ้นใน ดี บี เอส ของแคทเลยแคทก็ต้องทุกหน่วยงานที่แคทเข้าไปทำงานแคทก็ต้องมาอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณมีคดีอาชญากรเนี่ยคือเป็นคดีติดตัวจนทุกวันนี้มันเอาออกจาก
อืมอืม อืมอืม อืมอืมอืม
ใบ ดี บี เอส ของเราไม่ได้มันเอาออกไม่ได้
อืมอืมอืม
นั่นก็คือด้วยที่ว่าแคทเอาลูกกลับไปเมืองไทยแล้วพ่อเขาก็ไม่ได้เจอลูกพ่อเขาก็อยากเจอลูกใช่ปะล่ะเขาก็เลยไม่มีทางเลือกเพราะหาตัวแคทไม่เจอไม่รู้แคทไปอยู่ไหนเขาก็แจ้งความเพราะเขาอยากเจอลูกเขาก็เขาก็รู้ว่าแม่มาจากไหนเขาก็ไปตามต้นโตที่เมืองไทยที่อยู่ของแคทไปตามหาที่บ้านก็เขาพอไปตามแล้วเขาก็เอาลูกกลับมาแต่ตัวแคทอะโดนตำรวจจับในข้อหาลักพาตัวลูกแล้วก็โดนศาลตัดสินจำคุกหกเดือนมันมันก็เศร้าเนาะเพราะเราจะถามตัวเองกูผิดตรงไหน
อืม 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 ลูกก็ลูกกู
ลูกกูลูกกูก็จะถามตัวเองว่าผิดตรงไหนคือภาษา
แล้วมึงก็ไม่ดีมึงก็ดูแลกูไม่ได
ใช่แต่เราด้วยเราไม่ได้ภาษาไอ้คนที่เป็นล่ามให้เรา
้ ไม่ได้ภาษาจำไว้นะคะทุกคนอืม
เออไม่ได้ภาษาและคนที่มาเป็นล่ามให้เราอ่ะที่ที่เป็นคนไทยมาเป็นล่ามให้เราเขาแปลให้เราได้คำเดียว
อืม
เอ้าก็เลยต้องถามคุณเป็นล่ามยังไงคุณแปลให้ฉันได้คำเดียวคือคุณลักพาตัวเด็กมาและผู้พิพากษาพูดออกมาชดๆๆๆนางแปลได้แค่คำเดียวเราก็รู้ลักพาตัวลูก
เออ อืมอืมอืม
ลักพาตัวฉันไม่ได้ลักพาตัวใครนั่นลูกฉันใช่ไหมแต่เราเวลาเราอธิบายแล้วล่ามแปลให้กลับคืนไปไม่ได้
อืม อืม อืม
มันก็เลยเราไม่สามารถที่จะปกป้องตัวเองได้เขาตัดสิน
พี่ว่าตรงนี้แหละคือจุดเจ็บที่แคทลุกขึ้นมาช่วยเหลือผู้หญิงไทยเพราะว่าวันที่ตัวเองเจ็บเนี่ยล่ามทะลึ่งบ้าบอแปลได้คำเดียวและไม่สามารถสื่อสารแทนใจแทนตัวเราได้อันนี้คือความเสียหายดังนั้นภาษาคุณต้องได้กฎหมายคุณต้องรู้ก็โอเควิกฤตก็เป็นโอกาสอยู่ดีก็มาเจอคนอย่างนี้เขาก็เลยพลิกวิกฤตที่เจอกับเขาให้เป็นโอกาสที่จะได้ยื่นมือช่วยเหลือคนอื่นอย่างเต็มที่หากเขาทำได้เพราะว่าวันนั้นคือเจ็บจริงคือไปนอนในคุกเนี่ยมันเป็นยังไงว่าบรรยากาศ
เออ